ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ Orthwanwan เธอทำคลิปชั่วโมงของตัวเองค่ะ เพราะว่า เห็นพี่ท่านหนึ่งบอกว่าถ้ามันครบ 4,000 ชั่วโมงแล้วนะ ต้นโพก็จะหายไป ก็ชั่วโมงก็จะไม่โชว์ ก็เลย ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกสักนิดนึงค่ะนะคะเพื่อนๆค่ะ เนาะ อันนี้ก็คือโค้งสุดท้ายแล้วค่ะนะคะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายนะคะ ตามนี้ตามนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ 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 เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เซอร์ไพรส์ my God my God my God oh yes oh yes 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 thank you thank you everybody ขอบคุณมากมายพี่น้อง ที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan เสมอมาตลอด1ปี กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องค่ะพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Orthwanwaan จะเดินหน้าต่อแล้วนะคะ จะเดินหน้าต่อนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะนะคะ Orthwanwaan มีอะไรอยากจะมาโชว์พี่น้องมีอะไรอยากจะมาโชว์ค่ะนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ Orthwanwaan เป็นคนพูดจริงทำจริงค่ะ นี่ค่ะได้แล้วได้แล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะได้แล้วได้แล้วนะคะ ได้แล้วได้แล้วค่ะ สุดยอดสวยหรูดูดีค่ะนะคะนะคะนะคะ และแล้วนะคะ ทุกอย่างก็เป็นจริง ก็ ดีนะคะ สวยหรูดูดีนะคะ มาค่ะ มาเปิดซองด้วยกันเลย มาเปิดซองด้วยกันเลยค่ะนะคะ มาเปิดซองด้วยกันเลยนะคะ และแล้วพี่น้องคะ ความสำเร็จก็เป็นของเรานะคะ พี่ๆน้องๆทุกท่านก็คงจะได้เหมือนเหมือนกันนะคะ นี่เลย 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 แม่นแล้วพี่น้องค่ะ พี่น้อง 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 มาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ นะคะ มาแล้ว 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 มาแล้วค่ะ บึดเดียวพี่น้องแมว บึดเดียว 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 ค่ะ ทาทา แน่ เยะ เยะ ความฝันนั้นก็เป็นของเราค่ะพี่น้องค่ะ ความฝันนั้นก็เป็นของเราจนได้นะคะ แม่นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ Orthwanwan ดีใจค่ะ ให้สมกับที่นางหน้าดำคร่ำเคร่งนะคะ ทุกอย่างสวยหรูดูดี พี่น้อง สวยหรูดูดีมาก ผู้ใดดีใจนำข้อยบ่คะ ผู้ใดดีใจนำข้อยบ่ ดีใจนำข้อยบ่คะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ นะคะ เฮากะมาเป็นหมู่กันต่อไปค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwan พี่น้องทั้งอยู่เมืองไทยแด่ ทั้งอยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ Orthwanwan ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ Orthwanwan ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ช่วยอุดหนุนและเป็นกำลังใจให้ Orthwanwan มาอย่างสม่ำเสมอและเป็นเวลาที่ยาวนานนะคะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เพราะว่า Orthwanwan มีข่าวดีมาเล่าให้ฟังแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย และแล้วฝันทุกอย่างก็เป็นความจริงค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ทีแรก Orthwanwan ก็ว่าจะขึ้นไลฟ์ แต่ว่ามันก็เลยเวลามา 3 อาทิตย์แล้วนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปมาต่างหาก ก็เป็นคลิปนี้ละค่ะนะคะ ทำเป็นหนังสั้นๆ นะคะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwan เนาะ เป็นกำลังใจให้ติดตามมานะคะ ช่วยดู หนังดูละครที่ Orthwanwaan สร้างขึ้นนะคะ ถึงมันจะไม่เลิศหรูไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็ไม่ใช่มืออาชีพเนาะ ก็ยังพอดูได้ประมาณหนึ่งนะคะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านที่กำลังวิ่งอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะคะ ขอเป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนเลยค่ะนะคะ ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ ใช่แล้วนะคะ Orthwanwaan ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ